สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Plant versus. Zombie เป็นเกมที่ต้องให้พืชมาต่อสู้กับซอมบี้นะครับ ฝั่งไหนจะชนะเรามาดูกัน ด่านแรกจะเป็นหน้าบ้านนะครับ ก็ มันก็ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่เอา Pea Shooter ก็คือพืชพืชตัวนี้ ใช้พืชตัวนี้แหละ เอามายิงซอมบี้หน้าบ้าน ก็ด่านนี้ไม่มีอะไร ผมก็ผ่านไปชิวๆ เล่นแป๊บหนึ่งแล้วก็ซอมบี้ตัวสุดท้ายก็จะตายแล้ว แล้วเราก็ได้ sunflower มันจะให้ดวงอาทิตย์มานะครับ เป็น extra ด่านที่สองก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีแค่ซอมบี้เพิ่มมาเยอะๆเฉยๆ แต่ว่ารอบนี้จะมีสามทาง เราก็วาง sunflower ไป เออมันมันจะเพิ่มเพิ่มดวงอาทิตย์เรานะครับ ก็สามารถวางตัวอื่นได้ไวด่านที่สองก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีแค่ซอมบี้เพิ่มมาเฉยๆ แล้วมีสามทาง แล้วก็ให้เราให้พืชมาตัวหนึ่ง แล้วด่านที่สองผมก็ผ่านไปแบบชิวๆ แล้วพืชที่เขาให้มาตัวนี้ก็คือมันจะเป็นระเบิดนะครับ ก็สามารถระเบิดซอมบี้ได้ ด่านสามก็จะมีซอมบี้โคลนมานะครับ มันจะเพิ่มเลือด อ่า มันจะเพิ่มเลือด อ่า มันมันจะถึกขึ้น เราก็เราก็ต้องวาง Pea Shooter เยอะขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ ด่านสามด่านสามก็วาง Pea Shooter เพิ่มขึ้นเฉยๆ แล้วก็ถึงผมเล่นมาจนถึง wave สุดท้าย แล้วก็ฆ่าซอมบี้ตัวสุดท้ายได้แล้วนะครับ แล้วพืชตัวนี้ก็จะเป็นแบบเหมือน เอ่อ fence เหมือนกำแพงนะครับ กำแพงให้ไม่ให้ซอมบี้มันมันมากัดกินพืชเรา ด่านที่สี่นะครับ ก็มันจะเพิ่มมาเป็นห้าทางนะครับ แต่ว่าก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไร แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ วาง Pea Shooter วาง sunflower นะครับ หรือว่าวางวอลนัทเพิ่มเพื่อทำการกันไม่ให้พืชเราโดนกินนะครับ เช่นเราวางดักหน้าโคนนะครับ มันก็จะเดินมากินแทนพืชที่มันยิง เช่น Pea Shooter อะไรเงี้ย มันก็เป็นเหมือนกำแพงนั่นแหละ แต่ว่าด่านนี้ผมก็ผ่านได้ง่าย ๆนะครับ ผมฆ่าตัวสุดท้ายได้ แล้วมันจะให้ที่ขุดมา มันเราสามารถขุดพืชได้ ถ้าพืชนั้นไม่จำเป็นนะครับ เราสามารถขุดออกมาได้ แล้วอันนี้คือวิธีการใช้ที่ขุดนะครับ เราก็แค่ใช้ที่ขุดเอาไปขุดพวกพืชที่มันไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าด่านนี้มันจะให้เรา เอาวอลนัท มาฆ่าซอมบี้นะครับ ก็ด่านนี้ไม่มีอะไร นอกจากมันจะเป็นแบบแนวแนว gameplay ที่ มันไม่เหมือนต่างจากแบบเอาเอาไปวาง มันจะเป็นแบบแบบนี้แหละ แล้วมันก็จะมีวอลนัทแบบระเบิดด้วยนะครับ ก็ มันก็จะทีเดียวหายเลย นะครับ มันก็ถือว่าโกงแหละ ระเบิด ระเบิดโกง จนสุดท้ายผมก็ ผ่านนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น แบบเอาไว้เป็นตัวต้นเกม มันจะใช้เวลานาน สำหรับการขึ้นขึ้นมาแล้วมันจะเป็นตัวระเบิดอะ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดี แล้วด่านนี้ก็จะมีซอมบี้เพิ่มมานะครับ ซอมบี้มันจะเป็นนักวิ่งที่สามารถกระโดดข้ามพืชเราได้นะครับ แล้วก็ไปกินพืชที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วไอตัว ไอตัว ไอเนี่ย ตัวที่มันเป็นระเบิดต้นเกมอ่ะ มันสามารถเอาไปใช้เป็นต้นเกมรอ เราก็สามารถยื้อให้ ใช้ sunflower ได้นะครับ มันก็ระเบิดระเบิดทีเดียวหายอะนะครับ แล้วผมก็ได้ achievement มา แต่ว่านั่นก็ไม่สำคัญนะครับ เพราะว่าผมผ่าน แบบ จี จี Easy แล้วเราก็ได้ Pea Shooter แบบน้ำแข็งมานะครับ ตัวนี้สามารถ slow ซอมบี้ได้ นะครับ แล้วด่านนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มันไม่มีอะไรเพิ่มแหละ แต่ว่ามี Ice Pea Shooter ให้เราเล่นเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วตรงจุดนี้ผมก็ผ่านไปนะครับ แบบ ง่ายๆ ก็เราก็ได้ตัวนี้มานะครับ มันสามารถกินซอมบี้ได้นะครับ กินซอมบี้ แต่ว่าใช้เวลาเคี้ยวนานอยู่ เราจนถึงด่านนี้นะครับ มันจะมีซอมบี้เพิ่มเข้ามาก็คือเอ่อซอมบี้ถัง ผมไม่รู้จะเรียกอะไร ก็ซอมบี้ใส่หมวกถัง แล้วก็มันจะให้เราเริ่มเลือกพืชเอามา จากการซอมบี้นะครับ ด่านนี้ แต่ว่ามันก็ไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมก็จัดการ หมวกถังได้นะครับ แต่ว่าผมใช้ Pea Shooter สามตัว ไอ แล้วก็ได้ตัวนี้มาแล้ว มันยิงสองครั้งต่อหนึ่งรอบนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าราคาสองร้อย อันที่เก้านะครับ มันก็ไม่มีอะไรมาก เราก็แค่ วางเล่นธรรมดาไปนะครับ ก็มันจะมีถัง มันจะมีหมวกถังอยู่ แล้วก็เราก็ต้อง เอ่อวาง Pea Shooter สามตัว หรือว่าเอาระเบิดมาฆ่ามันก็ได้นะครับ แต่ว่าด่านนี้ถือว่าเล่นนานมากเลยนะ เพราะว่ามันมีสอง wave นะครับ ซอมบี้สอง wave wave ใหญ่ ก็แต่ว่าผมก็ผ่านไปได้นะครับ แล้วผมก็ได้รับจดหมายมา ซึ่ง เอ่อจดหมายมันเขียนว่า มันกำลังจะเอาซอมบี้มา เอ่อพังพังถล่มบ้านเรานะครับ จากไอ อะไรก็ไม่รู้หัวหน้ามันมั้ง แล้วก็ถึงด่านสุดท้ายนะครับ ด่านนี้จะแตกต่างจากไข่แต่ว่าน่าจะเหมือนด่านที่ห้านะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่โบลิ่ง ด่านนี้จะให้เรา เอ่อมันคล้ายๆโบลิ่งมันเป็นสไลด์ แล้ว มันจะเอาพืชพืชที่มันให้เรา แล้วเราก็เอามาวาง เอามาวางจากการซอมบี้ที่มันมานะครับ ด่านนี้ก็นานเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีสองสองเวฟใหญ่ นะครับ แล้วผมก็วางจนไม่มีที่วางให้เหลือแล้วนะครับ ก็วางระเบิดไปฆ่ามันทีเดียวเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราต้องใช้ในด่านต่อไปนะครับ ก็ด่านต่อไปก็จะเป็นด่านมืดนะครับ ก็มันจะมีซอมบี้แบบใหม่ขึ้น แล้วเราก็จะได้พืชแบบใหม่ขึ้นนะครับ ก็ คลิปก็ขอจบแค่นี้แล้วนะครับบาย